นแบบตีโดนตีโดนอ่ะ นั่นไงโดนจริงๆโดนจริงๆเหนียวตุ้ยเหนียวตุ้ย
สวัสดีครับสมาชิก UdyLure ทริปนี้เราไป เล่นในแม่น้ำกันนะครับ ตกปลาแม่น้ำแล้วก็ เช็คดูครับหมายเป็นหมายที่ค่อนข้างจะ ยังใหม่อยู่ก็ ลองดูครับว่าจะเป็นยังไงติดตามชมกันครับ
หมายมันน่าโดนแบบตีโดนตีโดนอ่ะ นั่นไงโดนจริงๆโดนจริงๆเหนียวตุ้ยเหนียวตุ้ย ดีๆนะดีๆนะ ดีๆนะเหนียวตุ้ยนะเมื่อกี้ดำปื้นเลยอ่ะไม่เล็กนะ ไม่เล็กนะตัวเนี้ย ไกลออกไปตรงกลางไกลออกไปตรงกลางไกลไปโดน เอาป่าลากเรือเอาลากเรือเข้าไว้เอาเข้าไปไอ้เยี่ยไม่ผมคุมให้ไหม ผมคุมให้ไหม
เรียบร้อย ติดลาย
หวังมันจะไกล เดี๋ยวมันจะไกลโดนไหม
ไม่รู้ หลุดแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งย้อน
ได้ เอาอยู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
ไม่อยู่แล้ว
โอ้ย
ต้องตั้งฉากเลยไม่ดี
ไม่ถูกเลี้ยวไปเลี้ยวขวาออก นี่แหละแย่เข้าไป นั่นโดนเห็นไหม ทำไมซ้ำ โดนไหมกัดโดนเนี่ยเมื่อกี้
เรียบร้อยแล้ว
นี่คุณโจ้นี่ ตายตายตาย ป๊อก ไม่รู้ละเล็กใหญ่นับหนึ่ง เล็กใหญ่นับหนึ่ง เฮ้ยตาเข้าตาเว้ย
ตาม
ดูกัน มันเล็ก
ไม่กระโหลก ไม่เป็นไรครับ กระโหลก เหล็กใหญ่นับหนึ่ง เกือบโดนตานี้ปล่อยได้ปล่อยได้เนี่ย โอเคเดี๋ยวดิ ปล่อยได้ โอ้เห็นไหมครับง่ายไป ง่าขโมยปลาเพื่อนแล้วเว้ย <laughs> พลาดนะไปหลังผักตบ อ้าวโดน ฮะ ก็ยังดี โอเคยังดี จะอ่านเหล็กใหญ่นับหนึ่ง
เข้าเบ้ามือดี
ไม่รอด เหล็กใหญ่นับหนึ่ง